สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ไปใช่น่ะ พึ่ง
อยู่เฮือนไอ้เคยปลอมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สิตำกับปุ้นพี่น้องไปให้ ทีมงานผู้สาวกิน
แม่มินนี่โซฝีมือตำข้าวปุ้น โซทีมงานกิน ใส่พริกจักเม็ดอะนะ
สามสิบ
พูดดอกเอ้ยผู้ ครบอายุพี่น้องเอ้ย
ใส่หลายอย่างเลย
อายุสามสิบก็ใส่สามสิบอีหลีนี่ เครื่องโคกบักใหญ่ ปาด ใครอยู่ยังพริกเขียวพี่น้องเอ้ย
ใส่ส้วมเอา
คันพริกแดงสิเกิดยังขึ้น ดีแน่แต่เป็นพริกเขียว
มะกอกกับมะกอกบ่สุก
กอกกอกสุกแข็ง
มือกับมือเจ็บ น้ำลายได้มะกอกเลย
ข้าวปุ้น ปุ้นแห้งแน่นี่
แมน
ขอบใจของฝากจากเวียงจันทน์
ยังพันเบิด
ยังหวานเบิดเด้อดอน <laughs> คุ้มขนาด ขอบใจหลายๆเอื้อยใจดีเนาะ
เลี้ยงบัดคุ้ม
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นฝากข้าวปุ้นแห้งลงมาให้เครื่องกระสอบ ยังบ่เบิด
เลี้ยงบัดคุ้มเลย
อืมพากันตำกันกินอีกมื้อนี้หมดคุ้ม ลูกชิ้นแหน่ ลวกผักใส่กันนำ เอาใส่มะกอกลงบาดนี้พี่น้อง
ลืมข้าวลุง
ปาดพี่น้องเอ้ย นาว กะไหลพี่น้องเอ้ยเครื่องตำกะไหลสงสัยสิได้สู้เอาอยู่มื้อนี้
อาจารย์ใหม่ก็ได้
เนาะ
อาจารย์มาดู
พาลูกชิ้น
รวมมิตรพักพี่น้องเอ้ย มือใส่งานมาจากไรดอก
เป็นยัง
มันบาด จะอีหยังบาดน้ำเออหน่อไม้ค่ะหน่อไม้บ่
อืม ผักละลายพี่น้องเอ้ย โคกน้อยโพดบ่จ้างเนี่ย
สองขกแล้วก็สิ
หึ มันสิรสชาติสิคือกันบ่ล่ะ
คือ
ฝาแดงคักอยู่บ่
ผู้เก่าตำคือสิบ่คือ
แม่แดง
แม่แดง
อันนี้ได้ซะอืมฝาแดงนะแม่แดงฝาเหลืองฝาจังแม่ยังไง
แม่เหลือง
บ่แม่น ปาดพี่น้อง แม่น้องมิ้นใส่น้ำปลาลงไปอีก ใส่ปลาแดกน้ำปลา แป้งนัวพี่น้อง อ่าบ่ต้องใส่หยังเลยคะแนนนะ
ใส่แต่แป้งนัว
อาจจะแป้งนัวแหละพี่น้องเอ้ย กิน <laughs> บ่ต้องใส่หยังเลย อ่า
เผ็ดบ่
เผ็ดแน่นอน
ข้าวปุ้นแบบบ่ให้มันสะเด็ดน้ำเด้
คือเฮ็ดจังซั่น
ไม่อืม
ยันบ่มีน้ำ
ยำ <laughs> ยำมันบ่มีน้ำยุบใส่ลงโลดนี่
ฮะ อ่าเถอะสองโคกเนาะ เอาใส่ลงไป อ่า เบาๆหน่อยนะคุณน้อง สองโคกพี่น้องเอ้ย เอาโคกแรกก่อน ยวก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 
พริกดิบมันก็เลยเป็นสีนี่นะ
เลยออกสีเขียว
สมมติว่าออกกันยัง
ไป
เล็กน้อยแล้วตำบักหุ่งได้ยินแต่ว่าตำบักหุ่งมันเวลาสมหาฟังเพลงพักกดมันส่วนใหญ่โพดมันก็เลย
แซ่บบ่
แซ่บพี่น้องเวียดนาจังสัน
แซ่บ ตักคะแนนแซ่บแล้วก็ตักแล้ว
เดี๋ยวพัก
ดดซิ่งรถดำพี่น้องจวกปาดโทสองถาดพี่น้องเอ้ย
ตะปุ่นอันแบบเดี๋ยวพักเด้อ
มันขาดเนาะ
อืม
กินอะไร
ตำข้าวปุ้นใส่ลูกชิ้น
ปลาทูคือขาวขาวแค่
อ่ะตักตัวนี้ไปน้ำนะมักพริกบุ้ยพริกแดงเลย
อ๋อใช่ปะ
อืมมันเลยออกสีขาวๆมันบ่ออกสีเขียวเลย
กระปุ่นกับปุ้ยพอดีอันตักใส่บวงเลยเนาะ
อืมนี่ขาดเป็นสิ้นๆค่ะขนาดแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมุดจอมาแซ่บเหมือนกันพี่น้องสุขุสุคนเดี๋ยวจะมากับไผลูก
ใส่กระโตงเลย
อืม
ชิมเลย
ชิมครับก็ได้
แต่เดี๋ยวหลัง
ตัก
หากินน้ำละซาพี่
ถ้ากินน้ำละเช้าละเช้าสิตำอีกได้ฮะสองโคกไปได้ฮะ
น้ำเฮาตัวได้น้ำเฮา
อ้าว
ไปเอาคนละอันแมนไปสองถาดนี่แหละเอ้า
ปลาทูให้ไฟนี่
อืม วงเทตัวนะ
ให้หลายเถอะ
ไป
หาตู้อันหาพวกซองเรื่องสิบอก
น้ำล้างหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวโคกสองเด้อโคกนี่ให้วัยรุ่นก่อนเอาใจวัยรุ่นก่อนโคกนี่ อ้าว ห้ามห้ามไปรุ่นโอ้โห
ขยับขยาย
ปาเถอะ น้องนิทาอย่าไปอัน เอานักเลยได้น้องนิทาเอ้ย <laughs>
ไปเด้อพี่น้อง
ปาเถอะพุ่น
ตำข้าวปุ้น
มี
สบายดีพี่น้อง
นะเธอหมู่เพิ่นยังบ่ทันกลับพี่น้องเอ้ย ยังพากันกินน้ำเก๊กฮวยอยู่ ยังพากันกินเก๊กฮวยอยู่เนาะ
ดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพว่าซั่น ฮะ
เขาไม่ได้กิน
แม่นซะบ่
เขาก็บ่ได้กินมันน้ำ
บ่ได้กินวะ
กินน้ำต้มเขาก็บ่ต้องกิน
กระเดียวกินโออิชิ
ท่านกิน
จวดมาจัก
แม่สาวกินอยู่ไสค่ะ
พูนยังต่ำอยู่ เอารถโคกนี่นะมีสองโคกคุณ จะนักจะเต็ม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้สาวนกวะ เอฟซีถามหาขนาดช่วงหนึ่ง สาวนกช่วงนั้น ไปดำนาได้นก เออเบิ่งเพิ่นๆเขาว่าแม่นลำไยไหทองคำเขาจะว่า <laughs> หน้าตาคล้ายกัน ถามหาอยู่ตลอด
เฮ้ยอย่าเอาคุณนะน้องว่าบ่ได้กิน
นี่พี่น้องผู้เพิ่นไปดำนาซอยเฮาปีก้อนๆนะ ติดรถเลย หมู่คู่น้องนิทาพี่น้องเอ้ย พากันตั้งโต๊ะกิน ตำข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ <laughs> โควิด บ่มีดอกบ้านเฮา <laughs> เดี๋ยวกินแล้วเอาเอาเบ้าเกาหลีไปกักตัวซะก่อนเด้อ <laughs> มาแต่ไกล <laughs> เอาเบ้าเกาหลีไปกักตัวซะก่อน เพื่อกันเนาะ <laughs>
ทำติ้มดิ้นแล้วบ่
โอ้ยเป็นซาวสามสิบอันหมากเรียกพริกนะ คันหมากพริกแดงนี่จักสิซ้ำได้ อันนี้พริกเขียวซื่อ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืมทั้งแสบทั้งเผ็ดว่าซั่น
ทั้งขี้ยา
แซ่บเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มันยังอยู่ในหวดนะ โอ้ <laughs> นึกว่าอีหยัง โอ้น้ำแข็งใส่หวดไว้ มันบ่ละลายบ่หรือยังไงคือใส่ไว้คักแท้
หยอดลงพื้น
เออ โอ้แนวนั้นบ่ลอย โอ้ กกสองพี่น้อง
เพิ่นสิว่าซีมมันแซ่บแหละกินบ่นั่นนี่พระเจ้า มา
ไปได้ก็
ซีมซื่อๆ
สบายดีปะลุงนะครับ เดี๋ยวบ่ได้กินขนมนะนี่
ป้านุ่ยบ่ได้มาพี่น้อง
สบายดีปะลุง
โอเคเก่ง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 ปะนุ่ยเด้
อยู่บ้านไหน
ปลาเรียบมีมันยุง เราเห็ดหยังมันยุงนะ
เราเห็ดเต่า
เราเห็ดเต่า จกจักสอบเลยจกจักเทื่อเลย
บ่ฮู้
บ่ฮู้ มาห้ามเห็นสอบทันแม่มาห้ามตั้งมาอยู่ว่าซะ
เห็น
หลายป่ะ เพิ่นก็ลงไปเฮ็ดเตาพี่น้องอาชีพเก่าเพิ่นนั่นละธุรกิจมืด บ่ได้เปิดไฟน้ำหมู่ดอกธุรกิจเพิ่นน่ะมืดอย่างเดียว เข้าเตา จักมื้อก่อนสิลงไปเล่นน้ำเพิ่น คัน
ธุรกิจมืดแต่ว่า บ่รวยเลยพี่น้องธุรกิจมืดเลย
อืม ธุรกิจมืดตัวนี้บ่รวย ขายสอบละร้อยบาทพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ปีแล้วเพิ่นก็ได้ขายโอ้ยได้เงินหลาย เติบอยู่ได้ หลายร้อยสอบอยู่ได้เพิ่นขายนะได้เงินหลายหมื่นอยู่ แต่ก็แบ่งกันกับอาเพิ่นนั่นละ เฮ็ดนำกันกับอาเพิ่นปีนี้เด้เพิ่นเฮ็ดกับไผครับ เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นนะ
อืม อืม
อืม
บ่เฮ็ดกับเอาหมด
อัลมอนด์เฮ้เฮ็ดกับอัลมอนด์ปีนี้ ปาดเถอะ แซ่บแห้งว่าซั่น โอ้ยจนเบิดพี่น้องเอ้ย ครกที่สองสิมาสิเอาอยู่นี่ <laughs> บ่ไหวแล้วว่าซั่น <laughs> อิ้วบ่ไหวแล้วว่าซั่น
กระโตกบ่ใหญ่ยังเบิด
อืม อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆขึ้นเมื่อหนาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี